สวัสดีครับ วันนี้นะครับพบกับ ซีรีส์ beyblade นะฮะ วันนี้เราจะมาแนะนำเว็บ ซึ่ง หลายคนอาจจะรู้จักกันแล้ว และสำหรับหลายคนที่ยังไม่รู้จักนะฮะ เราก็จะมาพูดถึงให้ฟังกันนะครับกับ beyblade x Planner นะฮะ เดี๋ยว จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปตรงช่องคำอธิบายนะฮะ beyblade x Planner พิมพ์ตามนี้เลย beybladeplanner.com นะฮะ ส่วน ตอนนี้ซีรีส์ตัวนี้จะเป็นซีรีส์ beyblade X รู้สึกว่าจะมีพ่วงกับ Beyblade บัตรด้วย แต่ว่าเราจะเน้นที่ beyblade X นะฮะ มันจะเป็นการจำลอง ในการทำคอมโบ แต่ว่า ไม่ได้มีวิ่งให้ดู เผื่อเราจะนึกคอมโบไม่ออกนะฮะ ซึ่งพวกนี้มันจะอัปเดตเรื่อยๆ ตามเบสที่ออกมานะครับ รวมถึงรัชเชที่ออกมาด้วยนะฮะ โดยจะเป็นสีหลักไม่รวมสีของ ตัว พระ ตัวเบสที่เป็นสีอื่นนะตัวเบสพวกนี้จะเป็นเบสสีหลักหมดเลยนะฮะ ซึ่งนั่นแหละตามนั้น เวลาเราคลิกแต่ละตัวนะครับ มันก็จะขึ้นค่าสถานะพร้อมกับสายของเบสตัวนั้นนะครับ ตัวนี้ก็คือเบสสาย balance นะฮะ Hell Chain นะครับ ค่า Attack ค่า Defense ค่า Stamina ค่าน้ำหนักส่วนสูงนะฮะ พวกนี้มีหมดเลยนะครับ แล้วก็ รัชเชส ตามที่มันออกล่าสุดนะฮะ ประมาณนี้ ก็จะบอกว่า รัชเชสนี้เป็นสายอะไรนะฮะ แล้วก็ค่า Attack ค่า Defense นะฮะ น้ำหนักนะครับ รวมถึงตัวบิด ก็อัปเดตเป็นบิดปัจจุบันนะฮะว่ามีตัวไหนบ้างนะ เช่นบิดลัด มันก็จะบอกสายว่าเป็นสายอะไรนะฮะ แล้วก็ค่า status ต่างๆนะ ประมาณนี้ สมมติถ้าเราอยากจะ จำลองเบสใช่ไหม เราก็ วิธีทำไม่ยากนะครับ ให้เราคลิกไปที่ build ตัวนี้นะ คลิก build ไป แล้วเราก็ลองดูว่าเราจะเอาเบสตัวไหน ข้อเสียอย่างเดียวคือเวลากดเลือกอ่ะ มันกดไม่ได้ แต่เราสามารถพิมพ์ได้ เช่น เอาตัวไหนดี ดันซอสละกัน DRAN แล้วมันก็จะขึ้นมาว่าจะเอาดันตัวไหนนะฮะ นะครับ สมมุติถ้า Phoenix เราก็พิมพ์ Phoenix มันก็ขึ้นมานะ เป็น Phoenix Wing Phoenix Future อะไรอย่างเงี้ย Knight เหมือนกัน มันก็จะมีพิมพ์แบบ Knight Lance นะฮะ Knight Shield ก็เลือกมา สมมุติว่าผมเอา Dran Buster ขึ้นภาพมาแล้ว ขึ้นสถานะแล้ว Ratchet เอาอะไรดี อันนี้เราก็ต้องมานั่งจำ สมมติว่าเอา Ratchet 9แล้วกัน 960 แค่พิมพ์ 9 มา มันจะขึ้น 960 980 ที่มีในปัจจุบันนะฮะ 960 อันนี้ของ Phoenix Wing Bit เอาอะไรดี เพียงเรากด G ไปก็จะขึ้นมาเพียบเลย เกียร์ Ball เกียร์ Flat เกียร์ Needle เกียร์ Point นะฮะ เราจะเอาเกียร์แฟตปึ๊บ สถานะ ก็จะขึ้นประมาณนี้เลยนะฮะ สาย Attack นะครับ Defense ต่ำ Stamina ต่ำก็คืออาจจะหมุนไม่นานนะฮะ แต่ความเขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกความซิ่งว่าความไวนี่ฮะ speed สูงอยู่นะฮะ Blood rate คือโอกาสกระจายเองนะฮะ หมายถึงว่าอาจจะแบบโดนชนแล้วตัวหลุดเองอะไรพวกนี้นะ มันอยู่ที่ 80 นะก็โอกาสมีความเสี่ยงสูงนะฮะ ประมาณนี้เนาะสมมุติว่าเราไม่เอาเกียร์แฟตเราเอาเกียร์บอล เกียร์บอลเอาละหมุนนานขึ้น เอ๊ะความเร็ว ความเหวี่ยงเยอะขึ้น การหมุนนานขึ้น โอกาสหลุดน้อยลง โอกาสตัวแตกน้อยลง แต่ attack ก็สูง อะไรประมาณนี้เนาะโอเค แต่การจำลองสถานะนี้เป็นเพียงการจำลองแบบคร่าวๆนะครับ สุดท้ายเอาไปเล่นจริงก็อยู่ที่ 1 ดวง 2 การชูดของเรานะฮะ ประมาณนี้ แล้วก็ 3 ก็คือคู่ต่อสู้เราจะเจอตัวไหนแค่นั้นเองนะฮะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ ผมจำลองให้ดูคร่าวๆเนาะ ที่เหลือก็ไปแต่งเองเนาะ อันนี้ก็แนะนำกัน มือใหม่ก็ลองได้ ผมก็ชอบนะ จำลองเอาแล้วลองไปวิ่งของจริงดูนะ โอเค สำหรับ beyblade ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ชอบถูกใจก็ติดตามนะฮะ ใครเบื่อ beyblade อยากเล่นทามิยาก็มีลิงก์อยู่นะ เพจไวรัสมินิโฟวิวนะฮะ สนับสนุนเป็นสปอนเซอร์ของเรานั่นเองนะครับ สามารถสนับสนุนช่องด้วยการดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิปหรือสมัครสมาชิกก็ได้นะฮะ มีอะไรอัปเดตเกี่ยวกับ beyblade ก็จะเอามาลงเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ